ครับ สวัสดีครับ จากคลิปที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ที่ผมได้นำ ก้อนนี้นะครับ เป็นก้อนทั้งดินทั้งปูน เปลือกหอยด้วยนะครับ ผสมผสมกันนะครับ ปั้นออกมานะครับ ค่อนข้างจะแข็งเลยครับ นะครับ แล้วก็ตรวจด้วย ฟลูออเรสเซนต์สแกน ครับ ด้วยค่า element ปกติครับ ซึ่งเครื่องที่เป็นเครื่องรุ่นธรรมดานะครับ ก็จะมีแต่ค่านี้ทั้งตรวจได้นะครับ ซึ่งเราจะแสดงเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าตรวจแบบพื้นฐานที่ไม่ได้ตั้งความละเอียดสูงเนี่ย ค่ามันก็จะออกใกล้เคียงกันหมดครับ ถ้าของที่สามารถหามาได้มวลสารที่ใกล้เคียงนะครับ ถามว่า ในความเป็นจริงเนี่ยมีการตั้งใจที่จะใส่มวลสารให้มีสแคนเดียม มีสตรอนเซียม มีอะไรหรือไม่เนี่ย บอกได้เลยครับว่าถ้าตรวจด้วยความละเอียดแบบธรรมดานะครับ จริงๆแล้วการสร้างองค์พระทั่วๆไปเนี่ยก็มีหมด ถึงบอกได้ว่าการที่จะ พิจารณาศึกษาพระชุดหนึ่งเนี่ย นะครับ เราจำเป็นที่ต้องดูหลายองค์ประกอบครับ ผมเคยพูดแล้ว สี่ห้า องค์ประกอบนะครับ แต่ละอย่างมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่อง ฟลูออเรสเซนต์สแกน ไม่ใช่เครื่องชี้ชัดว่า พระนั้นเป็นพระแท้หรือไม่ เป็นแค่บอกองค์ประกอบครับ แล้วถ้าเกิดไม่สามารถตั้งค่าความละเอียดได้สูงนะครับ ทำให้องค์ประกอบยิ่งดูพื้นๆทั่วไปอีกนะครับ นั้น <coughs> อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้นะครับ เวลาเราศึกษานะครับ เราต้องดูทั้งมวลสารทั้งพิมพ์ด้วยนะครับ มวลสารพระถามว่ามีผลไหม เดี๋ยวผมจะไล่มวลสารทั้งหมดอีกรอบนึงครับ ควบคู่ไปกับพิมพ์พระประธานของเตรียมประวายนะครับ ในแต่ละมวลสารเนี่ย ก็มีองค์ประกอบที่ไม่เหมือนกันครับ มีแคลไซต์เกิดขึ้นก็ไม่เหมือนกันด้วยครับ เราจะตั้งเป็นเกณฑ์เลยไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยต้องมีรายละเอียดเยอะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ พระ จะบอกว่าพระใหม่ก็ได้แต่เป็นพระแท้นะครับ สร้างโดยวัดระฆังก็มีนะครับ แต่ว่าสร้างทีหลังแล้วล่ะ ปีห้าห้านะครับ ก็มีปีสามเจ็ดก็มีครับ เรามาดูมวลสารกันครับว่าถ้าตรวจด้วยฟลูออเรสเซนต์ที่เป็นค่าธรรมดาเลยเนี่ยนะครับ เราจะเจอธาตุอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับลองชมครับ นี่เป็นพระนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ สร้างปี สองห้าสามเจ็ดครับ นะครับ ก็พระแท้ครับ นะครับ ผมก็ไปเช่ามาจากวัดเลยนะครับ แต่ถือว่าใหม่ครับใหม่ ส่วนองค์นี้ครับ สร้างปีสองห้าห้าห้าครับ วัดระฆังเช่นเดียวกันครับ กล่องกลางเนี่ยนะครับ <coughs> ก็เป็นภาพนะครับ ซ้อนสมเด็จพระจารย์โตนะครับ แล้วตรวจครับ เห็นไหมครับ ผมมีทั้งหมดแปดค่านะครับ แต่ว่าค่าแรกเลยนะครับ ที่มันจะมากับเครื่องตั้งแต่รุ่นเดิมที่ไม่ได้มีการปรับปรุงคือค่า element ครับ ตัวนี้นะ นะครับ ลองกดที่ค่า element ดูครับ แล้วลองตรวจดูครับว่า เราจะเจอธาตุอะไรบ้างครับ ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานนะครับที่ไม่ได้มีความละเอียดสูงนะครับ โดยปกติเครื่องที่เป็น ตัววิเคราะห์ธาตุชุดนี้นะครับถ้า เป็นทั่วไปธรรมดาเนี่ยเราเห็นไหมฮะค่าออกมาสวยเลย เห็น <coughs> ไหมฮะ แคลเซียมหกสิบห้านะครับ ท้ายๆเนี่ยมี โรเดียมด้วยนะเห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสแกนเดียมไอรอนเหล็กมีหมดครับโมลิบดีนัม พวกนี้เป็นธาตุละเอียดครับไม่ได้มาเป็นเม็ดไม่ได้มาเป็นก้อนครับ มันจะมีปนกันอยู่ทั้งในปูนเปลือกหอยก็ดีนะครับ ในส่วนผสมปกติที่โรงงานพระทั่วไปเขาไม่ต้องมาตั้งใจปลอมแล้วครับทำก็เจอ ถ้าเราตรวจด้วยค่าพื้นฐานนะครับยังไงเราจะเจอธาตุที่เหมือนเหมือนกันหมดครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแคลเซียม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ สแกนเดียม ไอรอนนะครับ สตรอนเทียมโมลิบดีนัมนะครับ ครับจะเห็นได้ว่านะครับค่าที่ออกมานะครับก็ มีลักษณะที่ มันเหมือนกันนะครับถ้าเป็นพื้นฐานเนี่ยเราตรวจยังไงก็จะเจอเหมือนเหมือนกันนี่เป็นพระ พูดง่ายพระใหม่นะครับ แต่ว่าก็แท้นะครับก็สร้างด้วยกรรมวิธีปกตินะครับเห็นไหมฮะ แคลเซียม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสตรอนเทียม สามสิบสี่ ไอรอน ศูนย์จุดห้า นะครับแถมเมื่อกี้เราเจอโรเดียมด้วยนะครับ ต่อมาครับอันนี้ปีสามสิบเจ็ดครับของที่วัดระฆังเช่นเดียวกันครับ ลองชมเลยครับ นะครับ ถ้าเราดูพิมพ์ดูอะไรเพจเราจะรู้แล้วแหละว่าใหม่นะครับไม่ต้องดูจากกล่องก็ได้ครับลองตรวจค่านะครับเหมือนเดิมครับ จากแปดค่านะครับผมก็จะเลือกตัวที่เป็น element ปกติครับ ไม่นับค่าที่ เราได้พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับลองดูครับว่าถ้าเราตรวจที่ค่าพื้นฐานครับ เราจะเจออะไร แต่ถึงเจออะไรก็เป็นแค่องค์ประกอบครับไม่ได้ตื่นเต้นครับ คือขึ้นมาก็ไม่ได้เป็น ลักษณะของเรซินนะครับ คราวนี้ในองค์ประกอบพระอย่างอื่นเนี่ยเราจะมีพวกกระยาหารพวกอะไรที่เราต้องหาอีกอย่างเงี้ยครับเห็นไหมขึ้นมาใกล้เคียงกันเลยแคลเซียมหกสิบสาม มีโรเดียมนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ลูทีเนียมด้วยนะครับ พวกธาตุหายากพวกนี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับสตรอนเทียมนะครับสแกนเดียม พวกนี้เป็นธาตุละเอียดครับปนอยู่กับ ในเนื้อของมวลสารไม่ว่าจะเป็นปูนเปลือกหอย นะครับหรือธาตุต่างๆที่ใช้นำมาผสมนะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจริงๆโรงงานพระทั่วไปเขาก็ทำปกตินั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราศึกษาข้อมูลเนี่ย เราจะต้องตั้งค่าหาหัวอ่านที่ละเอียดโปรแกรมไปในจุด หรือหาธาตุที่มันน่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญจริงๆในยุคนั้นซึ่งมันก็ต้องตั้งมันทำอยู่ เจ็ดแปด ค่า จริงอาจจะยังไม่พอด้วยนะครับเนี่ยลองดูครับเห็นไหมฮะ ด้วยค่าพื้นฐานธรรมดาที่ตรวจก็ออกมาเหมือนกันนะครับ แคลเซียมหกสิบสาม มีสแกนเดียมด้วยนะครับ ไอรอนเหล็กนะอีก สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับลองดูอ่าใช่นะครับ โมลิบดีนัมนะครับ ต่อไปครับอันนี้ปีสองห้าห้าห้าครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่พระบรมธาตุที่ชัยนาทนะครับชุดนี้นะครับ ลองดูครับ พระแท้ครับ ก็ สิบกว่าปีนะครับ สองห้าห้า นะครับ เมื่อเก่าสุดก็มี สองห้าสามเจ็ด นะครับ ลองตรวจด้วยค่า element ปกติครับ ไม่ใช่ค่าอื่นที่เราพัฒนามาครับ ลองดูครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยครับ เรื่องของการ ตรวจเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีครับ วิธีการใช้เครื่องก็สำคัญครับ การตั้งหมวดหมู่ต่างๆนะอย่างที่บอกครับว่า ถ้าไม่ใช่พระปลอมเรซินมาแล้วนะครับ ธาตุเนี่ยมันจะใกล้เคียงหมดแล้วครับ ถ้าเราไม่รู้เราตรวจด้วยค่านี้นะครับ เห็นไหมครับ แคลเซียม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโรเดียมด้วยครับ อยู่ข้างล่างนะครับ พาราเดียม พวกนี้เป็นกลุ่มธาตุ transition ครับ จะมีสีขาว <coughs> บางทีเนี่ยมันอาจจะรวมเป็นค่า silver ก็ได้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ นะครับ แคลเซียม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สตอนสแคนเดียมนะครับ สามสิบเอ็ด นะ มี zinc ด้วยนะครับ สตรอนเทียม iron นะเหล็ก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โมลิบดีนัมนะครับ ก็มี นะครับ พาราเดียมก็เป็นธาตุที่ กลุ่มธาตุหายากครับ แต่ว่ามันเป็นธาตุละเอียดนะครับ มันปนกันมาครับ อยู่ในมวลสาร เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เอ่อ อย่างตอนที่ผมเก็บข้อมูลครับ เรามองเรื่องนี้เป็นค่าธรรมดา เราถึงได้ต้องพัฒนาค่าอื่นต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> มันจำเป็นต้องเรียนรู้อย่างที่บอกครับ เลยต้องจัดอบรมนะครับ ต้องคุยกันนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเราเอาไปใช้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการสับสนได้นะครับ ถือว่าเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นนะครับ ฟลูออเรสเซนต์สแกน นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นจากที่เราดูไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าถ้าดูพื้นๆนี่เหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยศึกษาเพิ่มเติมครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับ และเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยข้อมูลจำนวนมาก จึงค่อยมาสรุป ผมได้ตั้งค่ามา เจ็ดแปด ค่า จริงๆเราจะยังไม่พอด้วยนะครับ ก็ต้องทำเพิ่มอีกหลังจากเก็บตัวอย่างได้เยอะ เพื่อดูความเหมือนและความต่างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งรีบร้อนครับ ตอนนี้ค่อยๆศึกษาไปด้วยกัน และจะมันต้องดูทุกองค์ประกอบครับ ทั้งพิมพ์ มวลสาร นะครับ ลักษณะ ธรรมชาติกายภาพวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ครับ ฉะนั้นค่อยๆศึกษากันไปครับ ใครที่ ยัง ดูรายละเอียดไม่พอก็กลับไปย้อนคลิปของผมดูนะครับ จะมีอธิบายมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งเลยครับ ลองเข้าไปดูครับ เราต้องให้ความสำคัญกับรายละเอียดครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยอาจจะทำให้เราสับสนได้นะครับ การมีข้อมูลจำนวนมากและดูองค์ประกอบครับ อย่างที่บอกครับแต่ละอย่างเนี่ยผมให้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้นะครับ ในการช่วยพิจารณาไม่ใช่ว่าเราดูตรงนี้ปุ๊บแล้วเราโอ้นี่ใช่เลยนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องยึดตามคำสอนพระอาจารย์โตครับ พิจารณามหาพิจารณาครับ สวัสดีครับ